อาจจะเกิดการหยุดทำงานชั่วคราวเกือบทั้งหมดเลยดีกว่านะครับที่จะกลับขึ้นมาภายใน 1-3 เดือน อาการชาส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของความรู้สึกที่ลดลงไม่ได้ถึงขั้นแบบความรู้สึกหายไปเลย เวลาลองเอาไม้จิ้มฟันจิ้มคนไข้จะรู้สึกแหลมเหมือนกัน แต่เมื่อเทียบกับสองข้างอาจจะรู้สึกมันลดลงนิดนึง เช่นจิ้มข้างซ้ายก็จะรู้สึกน้อยกว่าข้างขวา อันนี้ก็เราเรียกว่าอาการชาซึ่งเป็นปกติของการผ่าตัดเช่นกัน ไม่ได้เป็นการกระทบกระเทือนของเส้นประสาทขนาดใหญ่ ปกติแล้วเส้นประสาทขนาดใหญ่เวลากระทบกระเทือนมากเนี่ยนอกจากชาแล้วจะมีอันนึงคือฟังก์ชันของมันเสียไปด้วยเช่น งอมือไม่ได้ขยับนิ้วมือไม่ได้เลย แล้วก็ชาชนิดว่าน้ำร้อนลวกนี่จะไม่รู้สึกเลย อันนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่มากๆ ซึ่งปกติในการดูดไขมันก็มักไม่ค่อยเจอนะครับ แทบจะไม่เคยมีรายงานด้วยนะว่าเกิดการ injury กับเส้นประสาทหนักขนาดนั้น เพราะว่ามันอยู่ชั้นที่ค่อนข้างลึก ไม่ใช่อยู่ในชั้นที่เราใช้ดูดไขมัน แต่เนื่องจากการดูดไขมันยุคนี้มันมีเรื่องของการใช้ตัวความร้อนกระชับ ซึ่งแน่นอนจะทำให้ระบบประสาทที่เป็น sensory เส้นเล็กๆเนี่ยอาจจะเกิดการหยุดทำงานชั่วคราวเกือบทั้งหมดเลยดีกว่านะครับที่จะกลับขึ้นมาภายใน 1-3 เดือน จริงๆแล้ว gynecomastia นี่ก็เหมือนการผ่าตัดแบบอื่นๆ และแผลเนี่ยไม่ได้แผลแบบ 360 องศา คือไม่ได้มีการตัดทิ้งทั้งหมด จะเป็นแผลแค่ 1 เซนนั้นระบบเส้นประสาทจะมาจากทุกทิศทุกทางนะครับ ก็อาจจะทำให้ความรู้สึกมันลดลงสัก 15% นะครับ ดังนั้นภายใน 1-2-3 เดือนเนี่ยก็จะกลับคืนมาครับ